สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ 4:56 ครับ เรานัดกับเพื่อนๆไว้ตอนประมาณ 5 ทุ่มครับ เราจะไป วิ่งกันที่เขากระโจม เป็น วิ่งกลางคืน นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่ผมจะ ได้วิ่งบนเขากระโจม กลางคืน ซึ่ง ผมก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าผมเคยไปที่เขากระโจมมาประมาณ 2-3 ครั้ง เป็นครั้งแรกด้วยที่เราเข้าวิ่งเทรลผมก็ ไปที่เขากระโจมเป็นที่แรกครับ แต่วันนี้เราจะไปกลางคืน ตื่นเต้นมาก เรานัดเพื่อนไว้ตรงหน้าเสาธงนี้ครับ ตอนนี้ ยังไม่มีใครมานะครับ ผมลืม ซื้อระบบเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตของค่าย AIS ครับ เพราะว่า สัญญาณที่บนเขากระโจมเนี่ย เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็น สัญญาณ AIS ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีค่ายอื่น อย่างเช่น True หรือว่า dtac หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ มี อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วครับผม อะไรนะ
พี่อยู่ตรงไหนอะ
พี่อยู่ตรงหน้าลานพระรูป
รูปไหนอะ
อ้าวแล้วตรงนั้นมีลานพระรูปปะ
ที่เสาธงเหรอ
เออ
เอาแล้วพี่รอตรงไหนอะ
พี่ก็รอตรงที่พี่อ้อบอกอยู่นะหนึ่ง
อ้าวคนละที่เหรอ
5 ทุ่มเจอลานพระรูปฝั่งเสาธง ลานพระรูปก็คือตรงที่พี่อยู่แต่ว่าอยู่แค่ฝั่งเสาธงไงไม่ได้อยู่ตรงเสาธง
เสาธงเออ เอาแล้วพี่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงลานพระรูปเนี่ย ไหนเจ็ดอยู่ไหน
ผมก็อยู่ตรงลานพระรูปตรงข้ามเสาธง แต่ไม่ได้อยู่ฝั่งเสาธงอยู่ตรงข้ามเลย
มาตรงฝั่งเสาธงสิ ลานพระรูปอะฝั่งเสาธง <laughs> รู้จักไหมเนี่ย
ก็
นี่เลยนี่ลานพระรูปเห็นไหมลานพระรูปฝั่งเดียวกับเสาธง ยังไม่ทันไรพาลงแล้ว ตาย
คือไม่ได้นอนกันเลยอ่ะ
ผมก็ไม่ได้นอน ใครเขานอนกัน
เออ
ใครเขานอนกัน
ไม่นอนหนูนั่งอยู่นะคะนะ
<laughs> ไปแล้วครับ ทีมพร้อมแล้ว ทีมพร้อมกำลังพร้อม ขึ้นรถตอนนี้ถึง วัดผาปกนะครับตอนประมาณเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ตี 2:30 ฮะประมาณ 2:30 ตี 2:30 เดี๋ยวตอนนี้อากาศเย็นเย็นมากครับอากาศ หนาว แล้วก็มี เด็กๆมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่เขามารอกินข้าวอยู่นะ ไปครับตอนนี้ เริ่มสตาร์ท แล้วครับนี่
กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
หนาวมาก
ไม่ได้มานานแล้ว
หนาวมากครับ
2:50แล้วนะคะ
ตอนนี้ตี
มีอะไรจะอวดครับ
ไหน
เอาถุงเท้าครับ
ถุงเท้าโพคาริอีกแล้วรอบก่อนก็มาเอา
ทำไมไม่ใส่มาสองสีคะ
รอบก่อนเอาเสื้อโพคาริมา
เกี่ยวกับหนามนะคะ
เกี่ยวกับหนามขาดไปรอบนี้เอาถุงเท้า
ไม่มีสักอย่าง
10 โล
ออกปากด้วยพี่
ฮะ
ไม่ได้แปรงฟันป่ะไม่ได้แปรงฟัน
<laughs> อะไรวะ
มีควันออกปากด้วย
ไม่ได้มาขึ้น เขากลางคืน ตื่นเต้นอีกแล้ว ดาวเต็มท้องฟ้า โอ้สุดยอด
เรื่องคือครับ ตอนมากูเจอแนวไฟไหม้ป่า
<laughs>
ใครมันบอกไฟรีสอร์ท
ตอนแรกมันเป็นเหมือนไฟรีสอร์ทจริงนะ
ท้ายคือไฟ
สุดท้ายไฟป่าทุกคนใส่เสื้อกันลม แฟชั่นมาเลยนะนี่ดูโอ้โห ส่วนผมครับไม่มีครับ เราแข็งแกร่ง
ใช่
ของแท้
คือเราลิ้นชักไม่เตรียม
<laughs> กูจะหนาวตายอยู่แล้วเนี่ย
กี่องศาครับ
<laughs> บอกคนอื่นให้เตรียมมาแต่ตัวเองไม่ได้เตรียม
ตอนนี้กี่องศา
<laughs> ยังสายไม่รู้ หนาวปากสั่นเลยตอนนี้
21 องศา
โอ้โห ก็ไม่หนาวมาก
สบายสบาย
มีนักวิ่งขึ้นไปบ้างไหมพี่ ขึ้นไปนานอย่างพี่ กี่คนครับพี่ 2-3 คน ได้ข้อมูลแล้วว่ามีเพื่อน น่าจะกรุ๊ปหนึ่ง วิ่งตามไปเลยไหมล่ะ ไม่ต้อง <laughs> นี่คือ โฉมหน้าของนักวิ่ง100มูเซอร์ ในปี 2025 ครับ คนนี้ครับชื่อพี่อ้อครับ
ครับกระจกหรือเปล่าครับ
คิดยังไงครับที่ลงสมัคร100มูเซอร์ครับ
มือมันลั่นฮะ
มือมันลั่น
ใช่ค่ะ เข้าใจว่ากด11 11ด้วย <laughs> หนักเลยอาการหนักเลย เอาแบบโง่ๆเลยนะกูไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยฮะอยากมาเที่ยว
นักวิ่งมูเซอร์100คนที่2ครับพี่เอครับ
จะถามว่าเป็นนักวิ่งร้อยมูเซอร์ต้องถามว่าจะได้วิ่งหรือเปล่าจะเจ็บก่อนวิ่งหรือเปล่า
ของพี่ลงงานมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ลงตามเขาอะครับเขาให้ลงอะไรผมก็ลงกันครับ
เล่นเกมได้มา
สวยนะฮะ
สวยค่ะ
ขอได้ไหม
อันนี้ไม่ได้จริงๆวันนี้นี่ตอบคำถามถูกค่ะ
โอ้
ทายล้วนๆเลยเดา
ซ้อมไปไหนกันครับเนี่ย
เปล่าครับ ข้างบนฝุ่นเยอะมากเลยพี่
เอากลับเลยไปเร็ว
มันเป็นฝุ่นเหมือนเขาทำทาง
เอาแมคโครขุดไอ้นี่ไงแล้วเหมือนมาเกลี่ยดินใน
แย่ไหมครับ
ไม่ได้ขึ้นมาถึง
ก็เหมือนหิมะเลยอะพี่หิมะเมืองไทยอะเป็นฝุ่นแบบ
หมดเลย
อันนี้ขึ้นไปสุดแล้วใช่ไหมครับพอไหว
สุดแล้วลงมาแล้วครับ
แต่พอไหวเนาะ
ไหว
โอเคขอบคุณมากครับ
ดีไป
มัน หลอกตา
อ่า
ว่า
หลอกว่าแม่งขึ้น
แต่
<laughs> เสียงเอาเสียงกูมาก่อนตอนเนี้ย
สงสาร
แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ
บางอารมณ์
สักพักแม่งก็ขึ้นเลย ไม่เอาค่ะ ของอ้อยยังไม่หมดเลย
นี่ก็ยังไม่หมด เรื่อยๆ เหนื่อยมึง
ตอนนี้ประมาณกม.3เนาะ
เฮ้ยดูดีๆดิกล้ามแม่งเป็นมัดเลยเห็นปะ
จะให้ดู บอกว่ามันจุดจากไฟนิดนึง
โอ้นี่ขึ้นย้อนขึ้นมาไกลอยู่นะพี่
เออถ้าเราไปรถนะ ถ้าเราไปที่รถแล้ววิ่งกลับมาใหม่นะ
เชี่ยโคตรเหนื่อยเลย
ไกลนะ
ไกลนะแล้วร้อนด้วยนะ
เก็บระยะนะ
ยังไงก็ต้องไปเอาแว่นนะ
เออ
ไม่งั้นไม่รอดนะ
มันเป็นมัน
ก็คือปิดทางไปบ้านกี้เลยแหละ
ใช่
อืม
ปิดทั้งหมดเลย
โอเคกลับบ้านไวเลยนะ
ถึงศาลเจ้าพ่อเขาคอดแล้วครับ
เกือบเอายานวดมาฉีดปากแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยอุปกรณ์เยอะไหมคิดได้นะเอายานวดใส่ขวดยาแก้ไอ อุ้ยอย่าใส่
เกือบ
โอ้ย เอาใจเย็น ใจเย็นนะ
มันเป็นจุดชมวิวพี่ตรงเนี้ยจริงๆอะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะมองไม่เห็น เห็นไหมมีป้ายอยู่นี่ จุดชมวิว
คือยืนแค่ตรงนี้ใช่ป่ะ
ไม่มันลงไปตรงนี้ได้ไปถ่ายรูป
แล้วขาลง
นี่นี่
ระวัง
นี่ไง นี่ไง
อ๋อโอเค
มัน ลงไปอย่างนี้
มันเป็น
แต่ตอนกลางวันมันจะมองเห็น วิวตรงนี้
ไหวไหม
อีก4 กิโล ใส่ครับไปใส่
ควันออกปากเลยอ่ะ
แน่ใจว่าไม่ใช่ว่าลืมแปรงฟัน
ใส่ทับเลยอ๋อ
ลืมแปรงฟันครับผม ลืมแปรงฟันมา
ถึงฐานดาวเรืองแล้วครับผม
มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม
มีทหารอยู่
อันนี้มันน้ำค้างหรือแม่คะนิ้งคะ
ไหน
19 องศา
น้ำค้างเฉย
น้ำค้างน้ำค้าง แฉะใช่ แฉะไปหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ ตรงนี้มันมีน้ำอยู่
ปกติ น้ำมันไม่เยอะขนาดนี้เนาะ
ดู
น้ำ
ขึ้นมาเป็น ไอน้ำ
น้ำเยอะเลย
แต่ว่ากลางวันมันจะร้อน
สะพานรักดาวเรือง ซุ้มป่าแตก ระวังร่องนะพี่ เขากระโจมเนินพาน ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วพี่ เช้าแล้วครับ สว่างแล้วครับ
ครับ
เราตื่นกันหรือยัง
ตื่นแล้วครับ
โอ้โห หลับไปเพื่อตื่นหนึ่ง
น้ำมูกไหล
นี่ มาม่า มาม่า วันนี้มี นักท่องเที่ยวขึ้นมาข้างบนฮะ มาดู พระอาทิตย์ขึ้น แสงแรกกำลังมาแล้วครับ มาดูครับเพื่อนเรา นอนหลับเหมือน ตอนกลับจะขับเอง เดี๋ยวไปดูครับ นอนหลับเหมือนตอนกลับจะขับเอง อากาศไม่ได้หนาวมากครับตอนนี้ แต่ตอนช่วงก่อนจะสว่าง ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนี่ก็ เย็นๆครับ นี่ผมเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวหรือว่าอะไร แต่อากาศดีครับ อากาศเย็น แต่ว่าข้างล่างมันมีฝุ่นหน่อย ทางที่ขึ้นมาครับ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนนิดหน่อยครับ ก็คือหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือมีไฟส่องสว่าง ระหว่างทางนะครับ แล้วก็ ทางที่ ปกติมันจะเป็นดิน แข็งเนาะ ตอนนี้มันเป็นฝุ่น ค่อนข้างเยอะครับ คนที่เป็นภูมิแพ้ก็งดก่อน แล้วก็เส้นตรงจุดกลับใจครับ ที่มีเหมือนจะ ตอนขึ้นมาเหมือนจะเห็นป้ายที่เขาห้ามใช้เส้นทางนั้นนะครับ น่า จะสืบเนื่องมาจากกรณีเขาแหลมครับ ก็เลยไม่สามารถใช้ บริเวณเขต เขาแหลมได้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะลงกันไปแล้วครับ ไม่เข้าใจเล่นกับพี่อ่ะดูดิ
มันล่อมันล่อมันล่อ
เอากลับบ้านเลยไหมเนี่ย กลับบ้านเลยไหมกลับบ้านเลยไหม
ชนกูหงายตึ้งข้างหลัง
โคตรคึกเลย
โอเคนะคะ
ผิดยังเย็นเลย
พี่เอมองไม่เห็นเอดูในเลนส์หน่อยดิ ไม่เห็นเห็นเอาด้วยปะ ไม่เห็นเอ
เป็นไง
ไม่เห็นพี่เอ เอไม่เห็นนะเอตกนั่นเลย อ่ะไปพี่เจดคึกมากเลยกดให้หน่อยฮะ
เนี่ยครับบรรยากาศตอนเช้าครับโอ้โห วันนี้ มีนักท่องเที่ยว ขับรถขึ้นมาบนเขากระโจม เพียบเลย แล้วก็อัปเดตร้านนะครับตอนนี้นี่
อะไรดีครับ
ร้าน ที่มีมาม่า นี่ตอนนี้เปิดทุกวันไหมครับหรือว่า
เสาร์อาทิตย์ครับ
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับผม
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะพี่
หนักเปล่าหนักออก
ฮะ
18 องศา
ตื่นแล้วก็กินไง เมื่อกี้ง่วง
อ๋อมีหมวกจ่าด้วย
หมวกจ่าใช่ เพื่อพี่เขา เป็นจ่าหรือเปล่า
ขาย ไม่ไหวถือไม่ไหวจ่า
ร้านนี้ครับขายไข่เจียว นี่ ไข่เจียว
เขาบอกว่าที่นี่เมษานอนห่มผ้านวมนะ
เมษาเหรอครับ
นอนห่มผ้านวม
เมษาหน้าร้อนน่ะเหรอ
หน้าร้อนเขาเปิดแอร์เลยอ่ะเขาเปิดแอร์
เปิดแอร์มีแอร์ให้เปิดด้วยพี่
จริงเหรอ
มันเป็นช่องลมมันจะเย็น
อ๋อ
คือความสุข
เปิดลงมาครับ
เออใช่ใช่ใช่ผมเคยขึ้นมาช่วงนั้นอยู่ มันเย็นนะข้างบนอ่ะแต่ข้างล่างร้อนชิบหายเลย โอ้ ไข่เจียวหอมมากเลย
ลองร้านอะไรปะ